อยู่
เออเอาไปเลย
ใครอยากเล่นเล่นเลย ไม่ต้องกลัว
เอาหกเลย ไปหกคน
อันนี้เขแบบไม่ห้าห้าหกเกี่ยวกันยอนนี่แหละ
เฮ้ยก็มันมันมีแล้วมันมี
ข้าวหอม ข้าวหอม
ไปเลยไปเลยหนูไปเลยหกเลย
เอ้ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมา
โอ้ย ไม่ไม่
ปล่อยเลยปล่อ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 ย
ปล่อยเลย
หมดสลับข้าง ไม่ หนู สลับข้างที่สลับข้าง
เออเอออย่างนั้นเออ
เออ
ตรงนี้ไม่ลึกตรงนี้ไม่ลึก
เอาไปอีกผู้หญิง
ไปไปเองไปเองผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
ไปใครพร้อมไป เล่นเถอะ ใจกล้าหน่อย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย
นี่สุดยอดเดียวคอนี่
ไปไหม
ไปยี่ไปยี่ผู้หญิง
อุ้ย หายตัว นี่นาลีตรงนั้นกลับไปได้
มาหายไปนี่
เดินกลับมาไม่ได้นะ พี่จะรอดูเกาหลีว่ามันจะตก รักเดินกลับมาไม่ได้นะ
เนี่ยเนี่ยมันเล่นอย่างนี้
เออ ไวจ้ามจัง
เออ เอาไปอีก
ไปผู้หญิงไปเลยผู้หญิงไป
ไปแกผู้ชายก็ไป
ผู้หญิงขึ้นเลยสองคนก็ขึ้นเลย
ของคนนี้เสร็จแล้วก็ตามพวกเราเลย
ไป ไปผู้หญิงไปข้างล่างไปเลย